อ่าไม่มีเชื่อมโยงเลยเนาะ
ไม่เมื่อกี้บอกว่าแม่ยังเขินอยู่ไหมเพราะเห็นเมื่อกี้ก่อนหน้านี้แม่มาถ่ายรูปแม่บอกว่าวันนี้ขอเวลาทำใจนิดนึงมันเกิดอะไร
เออ
บอกเหรอ
ขึ้น
เออ
<laughs> เป็นไงไหม อ่ะเป็นไงเป็นไงเป็นไงแม่มันยังมีความ
สบายสบาย
อ่า
อ่านั้นแสดงว่าแม่พูดได้หมดใช่ไหมครับวันนี้
ที่จริง
ค่ะค่ะพูดพูดได้ค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างสำหรับเรื่องความรักกันพี่ถามเลยสำหรับเรื่องความรักเป็นไงบ้างแอฟตอนนี้
<laughs>
ก็ happy ดีค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่า คือยืนยันว่าตอนนี้คุยกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะคุยคุยกันค่ะ
อ่าฮะ อ่าเขามาพิชิตใจเราตอนไหนที่เรายอมเปิดใจคุยกับเขาด้วยอ่ะ
จริงๆก็ก็คุยมาเรื่อยๆค่ะหมายถึงว่าก็เป็นตอนแรกก็เริ่มจากเพื่อนร่วมงานเนี่ยแหละค่ะแล้วก็
อ่า อืมอ่า
แล้วมันก็เหมือนคุยมาเรื่อยๆตอนแรกมันอาจจะเริ่มเริ่มจากเรื่องงานเรื่อง
อืม
acting เรื่องอะไรมันซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติค่ะแล้วก็จนเวลาผ่านมาเรื่อยๆซึ่งมันมันก็ใช้เวลามาสักพักหนึ่งก็ก็ปีกว่าค่ะ
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
มันก็เลยทำให้เออเราได้คุยเรื่องอื่นๆแลกเปลี่ยนมุมมองเรื่องอื่นๆมันก็เลยเออ
อ่า
ก็พัฒนามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาบอกว่าเขาซึ้งใจตอนที่เขาป่วยแล้วเราส่งของไปเยี่ยม
ไม่อยากบอกว่าจริงๆก็ตอนนั้นใครป่วยก็ส่ง
<laughs>
เออคือคือเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะอันนั้นตอนนั้นส่งไม่ได้มีอะไรพิเศษค่ะ
อืม อืม
ช่วงนั้นใครป่วยก็ก็ส่งไปเยี่ยมจริงๆค่ะ
อืม
ทุกคน
อ่า
แล้วพี่แอฟรู้ว่าตรงไหนที่มันพิเศษมากขึ้นกว่าเดิม
เออ ก็ก็คงเป็นช่วง ช่วงประมาณช่วงงานศพอะค่ะ
อ่าฮะ
ที่รู้สึก รู้สึกจริงๆว่า เออเขาเขาเป็นห่วงเรา
อืม
อืมอันนี้เป็นสิ่งที่พี่แอฟตั้งใจไหมครับที่แบบว่าอยากจะให้ตัวนนกุลออกมาพูดก่อนถึงเรื่องความสัมพันธ์ แล้วพี่แอฟถึงค่อยแบบค่อยๆพูด
เออทางนนท์เองก็เป็นคนที่ คือคือนนท์จะออกตัวเสมอว่าเออเขาเขาเป็นคนชัดเจนแล้วก็
อ่า อ่า
เขา เขาก็จะบอกออกตัวว่าเขาเป็นคนที่แบบเออเขาเขามีความคิดเป็นแบบ อืม
แล้วพี่แอฟตกใจในคำสัมภาษณ์เขาไหมครับเพราะว่ามันบางทีก็รู้สึกว่าชัดเจนชัดเจน
อืม
อืม
มันดูแบบทุกคนวิดวิวเลยอ่ะ
คือจริงๆก็คุยกันมาในระดับหนึ่งค่ะว่า
อืม
ว่าว่าเขาจะบอกนะว่าว่าคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการ รับรู้ค่ะแล้วก็ตกลงร่วมกันค่ะแต่ว่าก็ก็ไม่ได้คิดว่าจะชัดเจนขนาดนี้
เพราะหลายคนติดใจคำว่าจรวด
อ่า
ว่าถ้าพี่แอฟ say yes ปุ๊บเขาก็จะแบบว่า
เดินหน้าเลย
ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยตรงนี้พี่แอฟยังไงบ้าง
ก็ ก็เชื่อว่าใครฟังก็ ก็ก็คงยิ้มเหมือนแอฟ
อ่า
ค่ะ เอ่อแล้วก็แต่ว่าความรู้สึกจริงก็คือรู้สึกขอบคุณค่ะขอบคุณ
อืม
ที่ให้เกียรติ
อืมแอฟยังเป็นห่วงไหมเรื่องความห่างของวัยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะบอกว่าไม่คิดเลยก็คงไม่ได้ค่ะก็ก็คิดค่ะแล้วก็ในประเด็นที่ที่มีคนเป็นห่วงแอฟก็รับรู้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง
อืม อ่า อืมไม่เป็นไร
มันสบายใจขึ้นไหมครับพี่แอฟพอหลังจากเห็นว่าหลังจากที่นนกุลได้พูดปุ๊บว่าเขามีลูกอะไรอย่างเงี้ยต่างๆตามมาไปเจอกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะก็ก็สบายใจค่ะก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณความเป็นคน
อ่า
ชัดเจนของเขา ค่ะ ที่เขายืนยันว่าเขาจะขอเป็นคนพูดเอง พูดก่อนค่ะ
อา
แล้วก็ แล้วก็มันก็เป็นไปตามที่ ตามที่เราเคยคุยกันค่ะ ซึ่ง แต่สำหรับแอฟอะในการที่เขาขอเป็นคนพูดก่อนก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไร เพราะว่าปกตินนท์เขาเป็นคนชัดเจน แล้วก็
อืม
เขาเป็นสุภาพบุรุษแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้วแก๊งเพื่อนว่าไงบ้างครับสำหรับแก๊งเพื่อนพวกเราหรือว่าเกิดก่อนหน้านี้เคยไม่มีทานไปทานข้าวแล้วแต่แค่ไม่ได้ลงรูป
อืม แก๊งไหนคะ
อ่ะไม่ไม่งั้นไม่งั้นเริ่มจากพี่หนุ่มกับชมพู่ก่อนเขาว่ายังไงบ้าง
อ่ะ เอออะไร
อ๋อ เขาก็ เขาสำหรับเขาคืออะไรที่แอฟ happy เขาก็ happy ค่ะ
แสดงว่าสองคนนี้คือผู้กุมความลับของเรา
ก็ค่ะนิดนึงนิดนึง
อา
อ่ะแล้วแก๊งแก๊งวันเกิดอะครับที่พี่แอฟไปเลี้ยงวันเกิดย้อนหลังมาเขา
แกงพี่ป๊อปแกงพี่แอ
แก๊งพี่แอนแก๊งพี่ป๊อป
อ๋อ
น
ค่ะค่ะ ก็ก็รู้ค่ะ
เขาว่ายังไงบ้างครับมี
ก็แซวเรื่อยๆแซวเรื่อยๆ ก็จริงๆอ่ะเพื่อนสนิทแอฟทั้งหมดอะค่ะ ทุกคนก็น่ารักมากๆเลยก็คือเขาบอกเลยว่าถ้าอะไรที่แอฟ happy เขาก็ happy
แม้แต่ว่าไม่ happy มากถึงขั้นแบบว่ามีคนไปโฟกัสถึงเรื่องเสื้อที่มันเป็นเสื้อคู่
เสื้อยีน
เออเขาบอกว่า
บังเอิญค่ะบังเอิญค่ะไม่
อ๋อบังเอิญ
ไม่ได้เสื้อคู่
บังเอิญค่ะไม่ได้เสื้อคู่ไม่ไม่ได้
<chuckles>
แล้วอย่างไงคราวที่แล้วมันเป็นแบบเหมือนใส่ธีมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันเกี่ยวปะ
นัดกันค่ะ ไม่ได้นัดไม่ไม่เคยนัดค่ะ ไม่เคยนัด
อา
ความโป๊แตกจะไปอยู่ที่พี่ดีเจเป้ที่เราไปเม้นกันไปเม้นกันมา
อา
อ๋อ
อา
คือด้วยความสนิทกันกับพี่เป้ค่ะก็บางทีก็ก็เล่นกัน
อืม อืม
ค่ะ
แล้ววันนี้พี่แอฟสบายใจมากที่ไหนกับทุกอย่างที่มันแบบว่าถ้าพูดตามตรงมันปลดล็อกหมดแล้ว
เหมือนลงตัวแล้ว
ค่ะ สบายใจมากๆค่ะ
อา
แล้วก็รู้สึกว่าคือจริง ๆ ที่ผ่านมาเราก็เราก็คุยกันแล้วเราก็ทำกิจกรรมต่างๆ คืออย่างที่แอฟว่าก่อนหน้านี้ใครจะเห็นจากการสัมภาษณ์คราวที่แล้วเนาะแอฟก็เคยพูดไปแล้วว่าเอามีคนไปเห็นไปทานข้าวด้วยกันไปอะไรอย่างเงี้ย
อา
อืมที่นี่แหละ
แอฟก็พูดตามตรงว่าก็
อืม
ที่นี่แหละใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ค่ะแอฟก็พูดตามตรงว่าก็ไปก็คือเราแอฟทำอะไรก็บริสุทธิ์ใจอะค่ะ
อืม
เพราะว่าเราเราคุยกันเราศึกษากันมันเป็นช่วงที่แบบ เราก็ต้องเรียนรู้กันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ปฏิเสธไม่ได้มันก็จะมีกิจกรรมพวกเนี้ยค่ะ ทานข้าวเล่นกีฬาเราก็เราก็ไปตีแบดเอ่อดูหนังอะไรอย่างเงี้ย
ควความ
แสดงว่า
ความสนิทมันเพิ่มมากขึ้นไหมแอฟ จาก นับตั้งแต่ตอนแรกที่เราเริ่มคุยกันมาถึงตอนนี้แล้ว
แน่นอนค่ะก็ก็ต้องมากขึ้นค่ะแล้วก็มันก็เนี่ยแหละค่ะมันก็ผ่านระยะเวลาผ่านการทำกิจกรรมร่วมกันอะไรแบบเนี้ยค่ะเรื่อยๆ
อา อา อืม อา
แม่ค่ะขออนุญาตถามก่อนว่ามุมมองของความรักเป็นณวินาทีนี้เลยเนาะณตอนนี้เลยหลังจากมันเกิดเรื่องราวทุกอย่างแม่ยังมองเหมือนเดิมแม่ยัง
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อแอฟถึงบอกว่าแอฟเข้าใจทุกๆคนเลยถ้าทุกคนจะแบบเป็นห่วงอะค่ะเพราะว่า
จะถาม
คนก็เห็นเห็นไทม์ไลน์เห็นเส้นทางชีวิตแอฟมาตลอดอะนะคะและแอฟก็พูดมาตลอดว่าแอฟก็ยังรู้สึกว่าเรื่องของความรักเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นมันเป็นกำลังใจให้เราในการที่เราแบบออกมาเจอโลกภายนอกไม่ว่าเราจะมีบทบาทหน้าที่ยังไงคือสำหรับแอฟแอฟทั้งเป็นทั้งคนทำงานแล้วก็เป็นคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องมีหลายๆบทบาทที่เราต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันก็สำหรับแอฟนะมันไม่ได้ง่ายเลยแล้วมันก็ต้องใช้พลังเยอะมากๆเลยแล้วก็ถ้าเกิดความรักมันมันเป็นตัวที่เพิ่มพลังให้เราอันเนี้ยมันก็สำหรับแอฟมันมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องดีๆในชีวิตอะค่ะ
อา
แสดง
แอฟคาด
แสดง
ว่าพี่แอฟ
แอฟ
ว่านะวันนี้ก็
มีการ
อ่ะอ่ะ
มีการแบบว่าเจอกันมากขึ้นทำกิจกรรมอะไรเหมือนเดิมปกติโดยที่ไม่ไม่หวั่นแล้วใคร
จะถามก่อน
อา
จะจับตามองอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะก็รู้สึกสบายมากขึ้นค่ะคือก่อนหน้านี้อาเราอาจจะต้องแบบเอ่อ
มีมี
เออเราก็พยายามไปที่ที่แบบเออไม่ได้คนเยอะนักหรืออะไรแบบนั้นน่ะค่ะแต่ตอนหลังก็คือสบายมากคือไปมาหมดแล้วค่ะจะทานข้าวจะ
อ๋อ
เออ
คอนเสิร์ตอะไรคอนเสิร์ตปีใหม่ก็ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ
ก็ทำอะไรที่เราอยากทำ
ไลฟ์สไตล์นี่ไปด้วยกันได้ใช่ไหมแอฟ
ค่ะตอนตอนนี้ก็
อ่า อ่า
เท่าที่อยู่มาก็ก็ได้ค่ะผ่านอยู่ค่ะถ้าชอบดูละครเวทีชอบดูอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า อ่าไปแอฟคาดหวังกับความรักครั้งนี้มากน้อยขนาดไหนอะ
อ่าจริงๆแอฟว่าไม่ว่าจะครั้งนี้หรือครั้งไหนอะค่ะ แอฟก็เต็มที่กับมันน่ะค่ะ
ครับ
ความความคาดหวังมันมันก็ตอบลำบากเนาะ
อืม
ก็คือณปัจจุบันแอฟก็เต็มที่กับกับทุกๆเรื่องอะค่ะจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เรื่องความรัก ความคาดหวังในความรักในในการงานอะไรมันก็ทุกอย่างเมื่อเราทุ่มเทเต็มที่เราก็อยากให้มันออกมาดีอะค่ะแต่สุดท้ายปลายทางมันจะ เหมือนเรื่องงานเหมือนกันค่ะสุดท้ายจะได้รับผลตอบรับยังไงมันก็ถือว่าถ้าเราทำดีที่สุดแล้วแอฟก็ยอมรับมัน
อ่ะพี่แอฟไม่ขอถามนนท์บอกว่าตอนนี้คือพี่แอฟยังไม่มีสถานะใช่ไหมครับ นนท์บอกว่าถ้าสถานะเป็นแฟนปุ๊บก็คือจะสั้นมากแล้วจะข้ามขั้นไปถึงแต่งงานเลยตรงนี้พี่แอฟ ยังไงกับคำโพสต์คำนี้
ใช่ อันนี้แหละที่ทุกคนกรี๊ดหนักมากกรี๊ดแทนแม่หนักมาก
ตอนดูอยู่ก็กรี๊ดเหมือนกัน
ใช่เออ
กรี๊ดแล้วในใจ
ตอนดูเราก็คิด
เขาบอกว่าการระยะการเป็นแฟนจะสั้นมากแล้วจะไปอีกขั้นหนึ่งเลยตรงนี้เรายังไงบ้าง
แบบไม่คิดว่า
ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าสำหรับแอฟและนนท์คือคือถ้าถึงขั้นที่เราจะเรียกว่าแฟนมันคงเป็นจุดที่แบบเราเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วทุกอย่างจริงๆถึงได้มีสถานะความเป็นแฟน
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นมันก็คงเป็นเรื่องง่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับแอฟก็คือ
อ่า
คือ
แอฟติดไหม
คือคือติดติดจรวดมันก็น่ารักดีแต่ว่า
เออ เออ
ในในความเป็นจริงสุดท้ายแล้วอะค่ะมันก็คงจะต้องใช้ใช้เวลาคือหมายถึงว่าเวลานี่ไม่ได้หมายถึงว่านานหรือสั้นหรือยาวแต่ว่ามันหมายถึง
เออ
จังหวะเวลาที่มันใช่โอกาส เอ่อแล้วก็ความพร้อมอะค่ะความรู้สึกของเราทั้งคู่ค่ะ
อ่า
ถ้าเขาจะติดจรวดเราติดตรงนี้ไหมครับหรือไม่ติดเลย
ก็อย่างที่บอกค่ะก็คงเป็นช่วงของจังหวะเวลาแล้วก็ความพร้อมความรู้สึกที่มันใช่ของทั้ง
แล้วพอวันนี้ทุกอย่างมันดูแบบ
แม่
happy ending แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แบบวีดวาด
ยังไม่อินดี้เลย
ยังไม่นี่ยังยังต้องยังดูก่อน
เออทุกคนดูแบบยิ้มไปกับเรา
ใจเย็น
มีความสุขไปกับเรารู้สึกยังไงบ้างกับคนที่รู้สึกว่า support เราแล้วเชียร์เรา
โหแอฟจะบอกว่าแบบขอบคุณขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณสำหรับทุกการ support ทุกกำลังใจค่ะตอนนี้เวลาไปไหนแล้วทุกคนก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะแล้วก็ คือ
ยินดี
ยินดี
แอฟก็เขินนะคนบอกว่าแบบยินดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แอฟคิดว่ามันคงมาจากการที่ คือเขาเห็นเรา happy เขาก็ happy
แม่เราถามถึงข้อความที่น้องส่งมาคิดถึงที่เป็นแบบหยอดกันไปหยอดกันมาอันนี้แม่คือ ที่น้องไปฮ่องกงแล้วไม่แบบมีส่งข้อความมาอย่างเงี้ยเราตั้งใจหยอดกันไปอย่างนี้เป็นปกติไหมครับหรือว่าเราก็เล่นเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้ว
คือถ้าไม่ได้เจอกันเพราะว่าต่างคนต่างทำงานค่ะแล้วก็เอาเป็นว่าต่างคนต่างทำงานหนักมากด้วยไม่ใช่แค่ทำงานเฉยๆบางทีก็ก็ได้เล่นกันแค่นี้แหละ
ต้อง อืม
อ่ะไม่งั้นสุดท้ายถามเลยแม่แม่ชอบลูกถอดเสื้อหรือไม่ถอดเสื้อ
เออ
ชอบใส่สูทหรือว่าไม่ใส่สูท
หลังไม่แหละ
นี่เคยเป็นผู้ชายอยู่เคียงข้างแอฟมาก่อนเลยถามได้
ฮะ
ไม่ไงผู้ชายอยู่เคียงข้างแอฟ
ยังไงครับแม่
จริงๆไกลๆ สูทดำหรือไม่สูทดำ
ตายแล้วเป็นคำถามที่ไม่ได้เก่งข้อสอบมาก่อนเลย
อ่ามงลงตรงนี้แล้วนี่แม่เออ
เอาแล้วแต่ทุกคนเลยค่ะ
อ่า
ไม่ถ้าถ้าทุกคนอะชอบไม่มีเสื้อ
แอป
ใช่พวกเราจะไม่มีเสื้อ
เสื้อ
ก็คือโชว์ได้
แอป
แต่แม่ไม่ห่วงใช่ปะ
อ่า
อุ๊ยแอฟก็ไม่กล้าก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวเขาแล้วค่ะ
แอฟขออีกนิดนึงขออนุญาตถามคือผ่านด่านปีใหม่เลยใช่ไหมฮะ
ผ่านด่านมันจะหมายความว่ายังไงดีอ่ะคือเอาเป็นว่าปีใหม่รับรู้ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะเพราะว่าสำหรับแอฟนะคะคือปีใหม่แล้วก็ครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับแอฟค่ะแอฟเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทุกคนในครอบครัวรับรู้ค่ะ
ครับมีงานคู่ติดต่อมาบ้างไหมครับพี่แอฟ
เยอะมากๆเลยค่ะ
เราจะมีโอกาสได้เห็นไหมครับ
อนาคตคงมีค่ะแต่ว่าณตอนนี้คือแค่งานเดี่ยวของแต่ละคนมันก็เต็มมากๆพอดีมันอาจจะเป็นช่วงสิ้นปีด้วยแล้วก็ต่างคนต่างถ่ายละครคิวละครก็แน่นละละครไม่ค่อยได้เลยค่ะ
ก็ยังเยอะแล้ว ตอนนี้กำลังดูดูอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
แม่ก็ตีค่ะแม่